พิมพ์ชนซบใบหน้าลงบนนอกของศักดาที่รักคะนี่คุณจริงๆใช่ไหมคะได้โปรดกอดฉันหน่อยแผ่นอกของชายวัยห้าสิบห้าเริ่มชื้นชะเหตุผลในใจของเขากรีดร้องไม่ได้นี่คือลูกสะใภ้ภรรยาของลูกชายเราแต่เมื่อมืออันสั่นเทาของเธอโอบรอบแผ่นหลังและลมหายใจร้อนเผาเป่าลดต้นคอเขาก็ไม่อาจขยับตัวได้ฉันคิดถึงอ้อมกอดของคุณเหลือเกินค่ะวันนี้กอดฉันนานๆนะคะเสียงกระซิบนั้นกรีดลึกลงในใจศักดาควรจะผลักเธอออกแต่ความเหงาความเวทนาและความหวั่นไหวที่ไม่อาจจะอธิบายได้ตรึงร่างเขาทั้งร่างไว้ทุกคืนที่ไม่มีคุณฉันแทบบ้าขอบคุณที่กลับมานะคะน้ำเสียงของพิมพ์ชนเจือปนด้วยความสิ้นหวังและโหยหาหัวใจของเขาเต้นระรัวนี่คือเรื่องต้องห้ามเป็นเส้นที่ห้ามข้ามโดยเด็ดขาดแต่รอยยิ้มทั้งน้ำตาของเธอนั้นดูราวกับเป็นการปลอบประโลมครั้งสุดท้ายแด่ลูกชายผู้ล่วงลับ เขาไม่อาจทำลายความสงบสุขนั้นลงได้ทุกอย่างจะดีขึ้นเองพิมพ์ชนคึมพำด้วยเสียงสั่นเครือในเมื่อที่รักกลับมาแล้วทุกอย่างจะต้องดีขึ้นแน่ออกของศักดาบีบรัดด้วยความรู้สึกผิดขณะเดียวกันความสั่นสะเทือนที่คล้ายความกระหายอันเก่าแก่ก็แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ผู้คนที่เดินผ่านไปมาบนหนทางเดินของโรงพยาบาลคงเข้าใจผิดว่าพวกเขาเป็นสามีภรรยากันแต่มีเพียงศักดาที่รู้ ว่าในวินาทีนี้เขากำลังยืนอยู่บนเส้นด้ายที่อันตรายเพียงใดเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรกันนะเดี๋ยวก่อน หากคุณสนใจเรื่องราวนี้ต่อโปรดกดติดตามและกดถูกใจด้วยนะครับความสนใจของคุณคือกำลังใจในการสร้างสรรค์เรื่องราวที่สนุกยิ่งขึ้นสองวันต่อมาศักดาจอดรถที่หน้าบ้านถึงแล้วล่ะลงกันเถอะพิมพ์ชนค่อยๆเงยหน้าขึ้นนี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้เห็นบ้านหลังนี้หลังออกจากโรงพยาบาลบ้านของเรา ใช่ไหมคะเสียงของเธอสั่นเครือราวกับว่าเศษเสี้ยวของความทรงจำยังคงเลือนรางและปะติดปะต่อกันไม่ได้คุณปู่คะคุณแม่ลืมบ้านของเราเหรอคะแก้วเด็กหญิงวัยสิบขวบถามจากเบาะหลังสีหน้าของพิมพ์ชนก็บิดเบี้ยวในทันใดแก้วศักดาพยายามจะห้ามแต่พิมพ์ชนก็เอ่ยขึ้นก่อนไม่เป็นไรจ้ะแก้วแม่แม่ไม่เป็นไรท่อมือของเธอกำลังสั่นศักดาวางมือบนไหล่ของพิมพ์ชนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะไม่ต้องรีบในวินาทีนั้นพิมพ์ชนก็คว้ามือของเขาไว้แน่นที่รักคะฉันผิดปกติไปใช่ไหม ฉันจำอะไรไม่ค่อยได้เลยแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมคะหัวใจของศักดาหน่วงอึ้งนี่คือสำเนียงแบบเดียวกับที่ลูกชายเคยพูดกับเขาไม่มีผิดสีหน้ากังวลแบบเดียวกันไม่หรอกแค่ต้องใช้เวลาหน่อยจริงเหรอคะ พอคุณพูดแบบนี้ฉันก็สบายใจพิมพ์ชนเอนตัวพิงแขนของเขาหัวใจของศักดาเริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะเมื่อเข้ามาในบ้านพิมพ์ชนก็มองไปรอบซอดที่นี่สินะที่ที่เราเคยอยู่ด้วยกันแต่ความจริงแล้วที่นี่คือบ้านที่ศักดาอยู่คนเดียว ส่วนพิมพ์ชนกับลูกชายของเขาเคยอยู่อพาร์ตเมนต์อีกแห่งหนึ่งแต่ในความทรงจำของเธอ ทุกอย่างกลับผสมปนเปกันไปหมด คุณแม่คะ ห้องหนูอยู่ไหนคะ แก้วถามศักดารีบตอบห้องริมสุดชั้นสองนะลูก ไปเก็บของเถอะ เมื่อแก้ววิ่งขึ้นบันไดไป ความเงียบก็เข้าปกคลุมพิมพ์ชนเดินช้าๆไปทั่วห้องนั่งเล่น พลางลูบไล้เฟอร์นิเจอร์โซฟาตัวนี้ เราไปเลือกด้วยกันใช่ไหมคะ ศักดาตอบไม่ได้ โซฟาตัวนั้น เขาซื้อกับภรรยาที่เสียไปก่อนที่เธอจะจากไปที่รัก พิมพ์ชนเรียกเขา ทำไมเงียบแบบนี้ล่ะคะกำลังคิดอะไรอยู่หรอ เธอเดินเข้ามาควงแขนของเขา ท่าทางที่เรียบง่ายและหมดจดของเธอ ดูงดงามยิ่งขึ้นภายใต้แสงอาทิตย์ยามเย็น ไม่ได้คิดอะไรโกหก แค่เห็นหน้าคุณฉันก็รู้หมดแล้ว พิมพ์ชนนกยกมือขึ้นแตะแก้มของเขา ถ้าเหนื่อยก็บอกฉันสิคะ อย่าเก็บไว้คนเดียว ในวินาทีนั้นเหตุผลของศักดาก็เริ่มสั่นคลอน นี่คือภรรยาของลูกชาย คือลูกสะใภ้แต่สัมผัสอันอบอุ่นและแววตาที่ห่วงใยของเธอกำลังทำให้เขาทลายลงที่รักคะ วันนี้กอดฉันนานๆนะคะ ฉันคิดถึงอ้อมกอดของคุณเหลือเกิน เสียงกระซิบของพิมพ์ชน แทรกซึมเข้ามาในหูของเขา ลมหายใจของศักดาเริ่มหนักหน่วง พิมพ์คะเปล่า ไม่มีอะไร เขาค่อยๆแกะมือเธอออกไปเตรียมมื้อค่ำกันเถอะ เดี๋ยวฉันช่วยค่ะ เรามาทำอาหารด้วยกันเหมือนเมื่อก่อนนะคะ เหมือนเมื่อก่อนงั้นหรอ พวกเขาไม่เคยมีเมื่อก่อนร่วมกัน แต่ศักดาก็ไม่อาจปฏิเสธได้ พิมพ์ชนเปิดตู้เย็นแล้วเริ่มหยิบวัตถุดิบออกมารสนิยมคุณเปลี่ยนไปนะคะ เมื่อก่อนไม่เห็นชอบทานของเผ็ดเลยศักดาพูดอะไรไม่ออก คนที่ไม่ชอบอาหารรสเผ็ดคือลูกชายของเขาต่างหาก คนเราก็เปลี่ยนกันได้นี่ แต่แก่นแท้ไม่เปลี่ยนหรอกค่ะ ความอ่อนโยนของคุณยังเหมือนเดิมเลย เสียงหัวเราะของเธอ เสียดแทงเข้ามาในหู ศักดาถอยหลังออกมา เดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ ไปไหนคะ ไปสูบบุหรี่หน่อย บุหรี่เหรอคะ พิมพ์ชนกเบิกตากว้าง คุณเลิกบุหรี่มาสามปีแล้วไม่ใช่เหรอคะ เป็นความผิดพลาดอีกครั้งคนที่เลิกบุหรี่คือลูกชายของเขา ศักดายังคงสูบบุหรี่วันละครึ่งซอง เมื่อออกมาข้างนอก ศักดาจุดบุหรี่แล้วสูดควันเข้าลึกๆ เรื่องทั้งหมดนี้จะดำเนินต่อไปได้นานแค่ไหน และตัวเขาเองจะจมอยู่ในภาพลวงตาอันหอมหวานนี้ได้ถึงเมื่อไหร่ เสียงของพิมพ์ชนกุดดังมาจากในบ้าน ที่รักค่ะรีบเข้ามาเร็วๆนะคะ วันนี้ห้ามอยู่ห่างกันเด็ดขาดเลยนะ ตามมาด้วยเสียงหัวเราะของแก้ว มันดูเหมือนชีวิตประจำวันของครอบครัวที่แสนธรรมดา แต่ศักดารู้ดี ว่าในวินาทีนี้เขากำลังยืนอยู่บนเส้นด้ายที่อันตรายที่สุด คืนนั้นศักดานอนบนโซฟาในห้องนั่งเล่น พยายามข่มตาให้หลับแต่ก็หลับไม่ลง เขารู้สึกตัวตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นเสียงขยับตัวเบาๆของพิมพ์ชนจากชั้นสอง หรือแม้แต่เสียงฝีเท้าตอนที่เธอลงมาดื่มน้ำราวตีสองก็มีเสียงดังขึ้นจากบันได พิมพ์ชนลงมานั่นเอง ศักดาหลับตาแกล้งทำเป็นหลับที่รักคะ เสียงของพิมพ์ชนใกล้เข้ามาฉันปลุกคุณเหรอคะ ขอโทษนะคะ เธอนั่งลงข้างโซฟาฉันนอนไม่หลับขอนั่งอยู่ข้างๆได้ไหมคะ ศักดาไม่สามารถตอบได้ พิมพ์ชนกวางมือบนหน้าผากของเขา ตัวไม่ร้อนนี่คะ นึกว่าเป็นหวัดซะอีก ในวินาทีนั้นศักดาก็ลืมตาขึ้นทำไมยังไม่นอน หนูกลัวค่ะ เสียงของพิมพ์ชนสั่นเครือ ในฝันมีคนหายไปตลอดเลย หนูรู้สึกเหมือนคุณจะหายไปไหนอีก หัวใจของศักดาบีบรัดไม่ไปไหนหรอก ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้น จริงๆนะคะ พิมพ์ค่ะชนจับมือของเขาถ้างั้น คืนนี้ช่วยอยู่ตรงนี้กับหนูได้ไหมคะ มันอันตรายแต่เขาไม่อาจเมินเฉยต่อเสียงอันสั่นเครือและแววตาที่อ้อนวอนของเธอได้ ฉันจะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ พิมพ์ชนยิ้มอย่างโล่งอก เธอนั่งลงบนขอบโซฟาแล้วชันขาขึ้น เรียวขาของเธอที่โผล่พ้นชุดนอนสีขาวสะท้อนแสงจันทร์โซเป็นประกาย ศักดาเบือนหน้าหนี หัวใจเต้นระรัวและพร่ำบอกกับตัวเอง ทุกอย่างจะดีขึ้น นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายเป็นเสียงกระซิบที่เกือบจะหลอกตัวเอง พิมพ์คะที่โรงพยาบาลเขาว่ายังไงบ้างเรื่องความทรงจำนะ เขาบอกว่าเวลาผ่านไปก็จะดีขึ้นค่ะ แต่บางส่วนอาจจะไม่กลับมาเลยตลอดไป พิมพ์ชนหามพำขณะกอดเข่า จริง ๆ แล้วหนูกลัวนะคะ กลัวว่าความทรงจำระหว่างเราจะหายไป เธอหันมามองเขาจำตอนที่เราเจอกันครั้งแรกได้ไหมคะ ศักดาพูดอะไรไม่ออก ครั้งแรกที่พวกเขาเจอกันคือตอนที่ลูกชายพาพิมพ์ชนออกมาแนะนำตัว ในฐานะลูกสะใภ้จำไม่ได้สินะคะ พิมพ์ชนยิ้มอย่างเศร้าสร้อย แต่ฉันจำได้แม่นเลย ว่าคุณอ่อนโยนแค่ไหน เธอคลานขึ้นมาบนโซฟา แล้วนอนลงข้างๆเขา ไม่ได้นอนกอดกันแบบนี้ นานเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ ลมหายใจของพิมพ์ชนเป่าต้นคอของเขา กลิ่นน้ำหอมอ่อนๆ ผสมกับกลิ่นกายของหญิงสาวทำให้หัวใจของศักดาสั่นไหวยิ่งขึ้น พิมพ์ทำแบบนี้ไม่ได้นะทำไมล่ะคะ เราเป็นสามีภรรยากัน ไม่ใช่เหรอ มือของเธอวางลงบนแผ่นนอกของเขา หัวใจคุณเต้นเร็วมากเลย ไม่สบายหรือเปล่าคะ เปล่า แล้วมีปัญหาอะไรเหรอคะ พิมพ์ชนจ้องมองใบหน้าของเขา ใบหน้าของทั้งสองขยับเข้ามาใกล้กัน ริมฝีปากของเธออยู่ห่างไปเพียงนิดเดียว ศักดากลั้นหายใจหากก้าวไปอีกเพียงก้าวเดียว ทุกอย่างคงพังทลายในวินาทีนั้นเอง ก็มีเสียงฝีเท้าดังมาจากชั้นบน คุณแม่คะ คุณปู่ เป็นเสียงของแก้ว ทั้งสองรีบผละออกจากกันอยู่นี่จ้าลูกแก้ว ศักดาตอบแก้ววิ่งลงบันไดมา ทำไมมานอนกันตรงนี้คะ คุณแม่นอนไม่หลับนะจ้า หนูก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ขอนอนด้วยคนได้ไหมคะ แก้วแทกตัวเข้ามาตรงกลางโซฟา พิมพ์ชนกอดลูกสาวพลางมองไปทางศักดา แววตาของเธอฉายแววเสียดาย ศักดาหันหน้าหนี หัวใจของเขายังคงเต้นระรอกอย่างรุนแรง บ่ายวันต่อมา เมื่อศักดากลับมาจากบริษัทเขาก็พบกับภาพที่ไม่คาดคิด พิมพ์ชนสวมผ้ากันเปื้อนกำลังทำอาหารอยู่ เธอวิ่งเข้ามายิ้มอย่างสดใสแล้วรับเสื้อสูทจากเขา นี่คือภาพของภรรยาอย่างไม่มีผิดเพี้ยนเมื่อค่ำวันนี้ฉันเตรียมเองค่ะ เป็นเมนูโปรดของคุณเลยนะ บนโต๊ะอาหารมีแกงมัสมั่นกับผัดผักจัดวางไว้อย่างสวยงามไปทำทั้งหมดนี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ทำทั้งวันเลยค่ะ อยากทำให้รสชาติอร่อยเหมือนเมื่อก่อน พิมพ์ชนควงแขนเขาแล้วพาไปที่โต๊ะนั่งสิคะ ลองชิมแล้วให้คะแนนหน่อย ศักดาหยิบช้อนส้อมขึ้นมา ทันทีที่ชิมแกงมัสมั่นเข้าไปคำแรก สีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไป รสชาติเป็นไงคะ เหมือนเดิมใช่ไหม แต่ศักดารู้ นี่คือสูตรอาหารของภรรยาผู้ล่วงลับของเขา รสมือของแม่ที่ลูกชายเขาชอบ แล้วพิมพ์ชนทำรสชาตินี้ออกมาได้อย่างไร เป็นอะไรไปคะ มีอะไรผิดปกติเหรอ พิมพ์ชนถามอย่างกังวล รสชาติมัน ไม่อร่อยเหรอคะ ฉันทำอะไรผิดไป เปล่า อร่อยมาก ศักดาวางช้อนส้อมลง แต่เธอรู้สูตรนี้ได้ยังไง สูตรเหรอคะ พิมพ์ชนเอียงคอ ก็แค่มือมันทำไปเองนะคะ แปลกดีใช่ไหมคะ ความจำไม่ค่อยดีแต่ร่างกายกลับจำได้ในตอนนั้นเองประตูหน้าบ้านก็เปิดออกสวัสดีครับเป็นเสียงของคนแปลกหน้าสีหน้าของศักดาแข็งทื่อนั่นคือวิรัชเพื่อนร่วมรุ่นที่บริษัทและคนรู้จักที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันอ้าว มีแขกอยู่เหรอครับวิรัชเอ่ยขึ้นพางมองพิมพ์ชนด้วยความประหลาดใจศักดาไม่แนะนำให้รู้จักหน่อยเหรอ นี่คือช่วงเวลาอันตรายในหัวของศักดาขาวโพลนไปหมดพิมพ์ชนกลุกขึ้นยืนก่อนสวัสดีค่ะ ดิฉันพิมพ์ค่ะเธอควงแขนศักดาอย่างเป็นธรรมชาติเป็นภรรยาของคุณศักดาค่ะวิรัชเบิกตากว้างภรรยาศักดา แกไปแต่งงานใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ความเงียบเข้าปกคลุมศักดาพูดอะไรไม่ออกสายตาของวิรัชสลับไปมาระหว่างพิมพ์ชนกับศักดาสีหน้าของเขาเริ่มเคร่งขรึมขึ้นว่าแต่คุณผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆจังเลยนะคะบรรยากาศเริ่มหนักอึ้งความเงียบก่อนพายุจะเข้าครอบงำไปทั่วห้องนั่งเล่นอ้อนึกออกแล้ววิรัชดีดนิ้วคุณคือภรรยาของเจ้ามารพาลูกชายแกไม่ใช่หรอในบัดดลบรรยากาศก็เย็นเยียบลงพิมพ์ชนเงยหน้ามองศักดามารพาคือใครเหรอคะที่รักริมฝีปากของศักดาแห้งผากมันโพคือชื่อของลูกชายที่เสียไปแล้ววิรัชพูดต่ออ้อพอพูดถึงมันโพแล้วเขาก็ประสบอุบัติเหตุวิรัช ศักดารีบพูดแทรกวันนี้ฉันไม่ค่อยว่างไว้คุยกันวันหลังนะแต่วิรัชดูเหมือนจะรู้ทันแล้วเดี๋ยวก่อนนี่มันแปลกๆนะเขามองพินิจไปที่พิมพ์ชนตอนนี้คุณคิดว่าตัวเองอยู่กับใครครับก็อยู่กับสามีของฉันสิค่ะแน่นอนอยู่แล้วพิมพ์ชนกอดแขนศักดาแน่นขึ้นอีกความตกตะลึงฉายชัดบนใบหน้าของวิรัชศักดาหรือว่าแกวิรัชขอร้องละศักดาพูดเหมือนอ้อนวอนไว้ฉันจะอธิบายให้ฟังทีหลังตอนนี้ตอนนี้อะไรนี่มันสถานการณ์ปกติที่ไหนกันเสียงของวิรัชดังขึ้นคุณผู้หญิงครับตั้งสติหน่อยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับพ่อสามีของคุณนะ สามีของคุณมันพาน่า เสียชีวิตจากอุบัติเหตุไปเมื่อสามเดือนก่อนแล้วว่าไงนะคะใบหน้าของพิมพ์ชนกซีดเผือดเป็นไปไม่ได้สามีของฉันอยู่นี่ไงคะเธอหันไปมองศักดาที่รักคะเขาพูดเรื่องอะไรกัน ศักดาพูดอะไรไม่ออกถึงเวลาที่ต้องพูดความจริงแล้วพิมพ์ไม่เอาพิมพ์ชนตะโกนขึ้นมาทันทีอย่าพูดแบบนั้นนะคะคุณคือสามีของฉันฉันรู้เธอกำเสื้อเชิ้ตของศักดาไว้แน่นอย่าไปฟังเขาพูดนะคะเขาจะมาทำให้เราแตกแยกกันวิรัชถอนหายใจศักดานี่มันไม่ใช่นะเว้ยถึงยังไงเรื่องแบบนี้มันก็ผิดออกไปศักดาพูดเสียงต่ำอะไรนะออกไปเดี๋ยวนี้เฮ้ย ตั้งสติหน่อยสิแกก็รู้ว่าใช้ชีวิตแบบนี้ต่อไปไม่ได้วิรัชเดินเข้ามาใกล้ได้โปรดยอมรับความจริงเถอะหน้าสามีของเธอมารพนาหยุดนะศักดาผลักไหลวิรัชห้ามพูดอะไรอีกแม้แต่คำเดียวแกบ้าไปแล้วเหรอปล่อยให้ลูกสะใภ้เข้าใจผิดว่าแกเป็นสามีเนี่ยนะมันเป็นเรื่องของฉันเรื่องของแกเหรอนี่มันหลอกลวงนะเว้ยคือการฉวยโอกาสจากคนที่สับสนในตอนนั้นเองพิมพ์ชนก็เข้ามาแทรกกลางระหว่างทั้งสองคนพอได้แล้วค่ะน้ำตาไหลอาบแก้มของเธอทำไมต้องพูดจะแปลกๆแบบนี้ด้วยคะ ฉันจะอยู่กับใครมันก็เป็นเรื่องของฉันเธอคว้าตัวศักดาไว้ที่รักคะที่เขาพูดเป็นเรื่องจริงเหรอคะฉันฉันกำลังเข้าใจผิดอยู่จริงๆเหรอคะหัวใจของศักดาเจ็บปวดราวกับจะฉีกเป็นชิ้นๆเสียงที่สั่นเครือของพิมพ์ชนแววตาที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง การบอกความจริงกับเธอก็เท่ากับเป็นการพรากเอาที่พึ่งสุดท้ายของเธอไป ไม่จริง ศักดากอดพิมพ์ชนไว้ ฉันนี่แหละ ฉันคือสามีของเธอวิรัชตกตะลึงศักดา แกบ้าไปแล้ว ออกไป เดี๋ยวนี้ เสียงของศักดาเย็นเยียบและอย่ามาที่บ้านหลังนี้อีก วิรัชส่ายหน้า แกบ้าไปแล้วจริงๆด้วย ทำแบบนี้เดี๋ยวก็ได้เรื่องกันพอดี เขาหันหลังเดินไปที่ประตูแล้วพูดทิ้งท้าย ฉันให้เวลาแกอาทิตย์หนึ่ง ถ้าถึงตอนนั้นยังไม่จัดการให้เรียบร้อย ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ ประตูปิดลงเสียงดังปัง คืนนั้นศักดานั่งดื่มเหล้าคนเดียวในห้องทำงาน คำพูดของวิรัชนั้นถูกต้อง นี่คือการหลอกลวง คือการฉวยโอกาสจากลูกสะใภ้ที่กำลังสับสน แต่แววตาที่พิมพ์ชนกมองมาที่เขา รอยยิ้มที่มีความสุขตอนที่เธอเรียกเขาว่าสามี เขาจะทิ้งมันไปได้อย่างไร ประตูแง้มออกเบาๆที่รัก พิมพ์ชนเดินเข้ามา เธอสวมชุดนอนบางเบา ผมยาวสลวยเงาร่างที่สะท้อนแสงจันทร์เซอดุงโดดงามและน่าหลงไหลยิ่งนัก ทำไมมาดื่มเหล้าคนเดียวที่นี่ล่ะคะ เธอนั่งลงข้างๆเขากลิ่นน้ำหอมอ่อนๆลอยมาแตะจมูก เสียใจเรื่องคนคนนั้นใช่ไหมคะ พิมพ์ชนจับมือของเขาไม่ต้องกังวลนะคะ ฉันเชื่อคุณคนเดียวมือของเธอลูบไล้แก้มของเขาต่อให้คนทั้งโลกไม่เห็นด้วย เราก็จะอยู่ด้วยกันค่ะ ศักดามองเธอแสงจันทร์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างอาบไล่ใบหน้าของเธอ ให้ดูนวลผ่องท่าทางที่ส่งบทนิ่งและงดงามนั้นช่างสวยงามเหลือเกิน ทุกอย่างจะดีขึ้น แค่ทนให้ผ่านวันนี้ไปให้ได้ ศักดาหลอกตัวเองและพร่ำย้ำกับตัวเองอีกครั้งพิมพ์คะ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าจริงๆนะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ใช่สามีของเธอเธอจะทำยังไง พิมพ์ชนคุณคิดอยู่คู่หนึ่ง เรื่องแบบนั้นไม่มีทางเกิดขึ้นหรอกค่ะ แต่ถ้าเกิดเธอจ้องมองเข้าไปในดวงตาของเขา แค่ตอนนี้เป็นเรื่องจริงก็พอแล้วไม่ใช่หรอคะ อดีตจะเป็นยังไงก็ช่าง เธอขยับเข้ามาใกล้เขาอีก จนสัมผัสได้ถึงลมหายใจของกันและกัน ก่อนที่ริมฝีปากของทั้งสองจะสัมผัสกัน คุณแม่อยู่ไหนคะ เสียงของแก้วดังมาจากชั้นสอง ทั้งสองสะดุ้งตกใจและผละออกจากกัน อยู่นี่จ้าลูกแก้ว พิมพ์ชนกรีบตอบแก้ววิ่งลงบันไดมาแม่คะ หนูฝันร้าย หนูกลัว พิมพ์ชนกกอดลูกสาวไว้แล้ว หันกลับไปมองศักดา ในแววตานั้นมีความเสียดาย และบางอย่างที่รอคอยอยู่ศักดารู้ดี ว่าครั้งต่อไปเขาจะต้องข้ามเส้นนั้นไปจริงๆแน่ ห้าวันต่อมา ศักดารีบกลับจากบริษัทก่อนเวลา เขาไม่อาจยืดเยื้อต่อไปได้อีกแล้ว เวลาหนึ่งสัปดาห์ที่วิรัชใช้ไว้ ตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่สองวัน เมื่อกลับถึงบ้านเขาก็เห็นพิมพ์ชนกยืนอยู่ที่สวน เสื้อเชิ้ตสีขาวที่อาบไล้แสงแดด และผมยาวสลวยของเธอพลิ้วไหวตามลม เธอกำลังตากผ้าอยู่กับแก้ว ภาพนั้นดูธรรมดาอย่างยิ่ง แต่ในสายตาของศักดามันกลับเป็นความงามต้องห้าม คุณปู่กลับมาเร็วจังเลยค่ะ แก้ววิ่งเข้ามาหาอืม วันนี้เลิกงานเร็วนะ ศักดาลูบหัวเด็กน้อย ไปทำการบ้านก่อนนะคะ เมื่อแก้วเข้าไปในบ้านพิมพ์ชนก็เดินเข้ามามีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ วันนี้หน้าตาดูเคร่งเครียดกว่าปกติ ศักดามองตรงไปที่เธอ พิมพ์ เรามีเรื่องต้องคุยกันทั้งสองนั่งเผชิญหน้ากันในห้องนั่งเล่น ความเงียบอันหนักอึ้งโรยตัวอยู่รอบๆ เมื่อศักดายังคงไม่สามารถเอ่ยปากได้ พิมชนก็เป็นฝ่ายพูดขึ้นก่อน เป็นเพราะผู้ชายคนนั้นใช่ไหมคะ แววตาของศักดาสั่นไหว พิมชนพูดต่ออย่างส่งบทนิ่ง ฉันเองก็เริ่มรู้สึกทีละนิดเหมือนกันค่ะ ว่าความทรงจำมันสับสนปนเปกันไปหมด บางครั้งฉันก็เกือบจะเรียกคุณว่าคุณพ่ออยู่แล้วศักดาเงยหน้าขึ้น แต่ถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ พิมชนยิ้มอย่างน้อยในวินาทีนี้ คุณก็คือสามีของฉัน พิมพ์ ความจริงแล้ว หนูรู้ค่ะ พิมชนพูดขัดขึ้น หนูรู้ทุกอย่าง ศักดาเบิกตากว้าง ตั้งแต่เมื่อไหร่ ตั้งแต่ช่วงไหนสักช่วงหนึ่งค่ะ ตอนที่เห็นคุณพ่อ ซึ่งหน้าตาคล้ายกับสามี หนูเลยคิดว่าคุณคือสามีของหนู มันไม่ได้กลับมาชัดเจนทั้งหมด แต่ความทรงจำมันกลับมาทีละส่วน ทั้งเรื่องที่สามีเสียชีวิตแล้ว และเรื่องที่คุณเป็นพ่อสามี แล้วทำไม หนูกลัวค่ะ เสียงของพิมชนสั่นเครือ กลัวการต้องอยู่คนเดียว กลัวการต้องถูกทิ้งให้อยู่กับแก้วแค่สองคน แต่เวลาที่อยู่ในอ้อมกอดของคุณ มันทำให้รู้สึกเหมือนสามียังมีชีวิตอยู่ ความอบอุ่นนั้นมันดีเหลือเกินค่ะ หัวใจของศักดาบีบรัด ขอโทษนะ ฉันเองก็รู้ทั้งรู้ แต่สุดท้ายก็เหมือนฉวยโอกาสจากเธอ ไม่หรอกค่ะ หนูเองก็ฉวยโอกาสจากคุณเหมือนกัน พิมพ์ชนจับมือของเขาเพื่อที่จะได้ลืมความเหงา ความคิดถึงไปได้ชั่วขณะก็ยังดี ความเงียบที่แม้แต่เสียงลมหายใจยังได้ยินดังชัดเจนเข้าปกคลุมระหว่างคนทั้งสองแล้ว เราจะทำยังไงกันต่อไปดี ศักดาถาม หนูก็ไม่แน่ใจค่ะ พิมพ์ชนกอบตามตรง แต่ที่แน่ๆคือ ถ้าไม่มีคุณมันคงจะลำบากมาก แววตาของเธอสั่นไหว และในวินาทีนั้น ศักดาก็พร่ำย้ำกับตัวเองอีกครั้ง ทุกอย่างจะดีขึ้น แค่ทนให้ผ่านวันนี้ไปให้ได้ ตอนนั้นเองประตูหน้าบ้านก็เปิดออก วิรัชเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ครบกำหนดแล้วนะศักดา แกจัดการเรื่องยังไง ศักดาและพิมพ์ชนกลุกขึ้นพร้อมกัน พิมพ์ชนพูดขึ้นอย่างสงบ ดิฉันจะอธิบายเองค่ะ เรื่องอะไร ฉันรู้ทุกอย่างแล้วค่ะว่าฉันเป็นใคร และคุณพ่อเป็นใคร สีหน้าของวิรัชเปลี่ยนเป็นประหลาดใจ แล้วทำไม เพราะเราต่างต้องการกันและกันค่ะ น้ำเสียงของพิมพ์ชนเต็มไปด้วยความมั่นใจ สำหรับฉันที่เพิ่งเสียสามีไป มันคือการปลอบโยนสำหรับคุณพ่อที่อยู่ตัวคนเดียว มันคือเพื่อนคู่คิดวิรัชสายหน้า นั่นมันก็แค่ข้ออ้าง ใช่ค่ะ มันไม่ปกติ พิมพ์ชนยอมรับแต่เราไม่ได้หลอกลวงกันและกัน เราแค่แบ่งปันในสิ่งที่แต่ละคนต้องการเท่านั้น ความเงียบเข้าปกคลุม พิมพ์ชนงองออกไปนอกหน้าต่างครู่หนึ่ง แล้วพูดอย่างเรียบเฉย บางทีนี่อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ สัปดาห์หน้าฉันจะพาน้องแก้วย้ายกลับไปอยู่พาร์ตเมนต์เดิมของเรา แววตาของศักดาสั่นไหว ทำไมกระทันหันแบบนี้ เพราะตอนนี้ ฉันคิดว่าฉันน่าจะยืนด้วยตัวเองได้แล้ว เธอเดินเข้ามาแล้วกอดเขาเบาๆ ในวินาทีนั้น เวลาเหมือนหยุดนิ่งปลายนิ้วของพิมพ์ชนกสัมผัสแผ่นหลังของเขา และไออุ่นจากร่างกายของเธอก็ซึมซาบเข้าสู่หัวใจ ศักดาไม่อยากปล่อยอ้อมกอดนั้นไป แต่แขนของเขากลับไร้เรี่ยวแรง พิมพ์ชนกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือขอบคุณนะคะ คุณพ่อ เพราะคุณพ่อหนูถึงได้มีแรงใจที่จะใช้ชีวิตต่อไป ศักดาไม่สามารถตอบอะไรได้ ได้แต่หลับตาลงกลิ่นหอมของเธอจางหายไป และในไม่ช้าความว่างเปล่าก็เข้ามาแทน ที่ความเย็นเยียบในที่ว่างนั้นยิ่งแทงลึกลงในใจของเขาอย่างชัดเจน วิรัชกระแอมอย่างเก้ๆกังเก้ แล้วพูดว่าถ้างั้นก็จบแล้วจริงๆสินะคะ แต่ก็ยังไม่จบซะทีเดียวหรอกค่ะ น้องแก้วคงจะคิดถึงคุณปู่ ถึงตอนนั้นคุณช่วยมาเจอเราในฐานะคุณปู่เหมือนเดิมได้ไหมคะ อ่า ศักดาพยักหน้า แต่แววตาของเขายังคงเต็มไปด้วยความอาลัยอาวรณ์หนึ่งสัปดาห์ต่อมา บ้านก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้ง ในครัวยังมีผ้ากันเปื้อนที่พิมพ์ชนกเคยใช้แขวนอยู่ และมุมหนึ่งของห้องนั่งเล่นก็ยังมีรูปวาดของแก้ววางไว้ ศักดานั่งอยู่ในห้องทำงาน มองออกไปนอกหน้าต่างแล้วปลอบใจตัวเองทุกอย่างจะดีขึ้น นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แต่หัวใจของเขายังคงจดจำไออุ่นของพิมพ์ชนได้อยู่ โทรศัพท์ดังขึ้นคุณปู่คะ เป็นเสียงของแก้วจะมาหาเมื่อไหร่คะ คุณแม่ก็คิดถึงคุณปู่เหมือนกันค่ะ ศักดายิ้มเงียบๆอยู่ครู่หนึ่งเดี๋ยวปู่จะรีบไปนะ เขาวางสายแล้วมองออกไปนอกหน้าต่างเรื่องราวที่ดูเหมือนจะจบลง แต่ก็ยังไม่จบ พวกเขากลับไปสู่ความสัมพันธ์แบบพ่อสามีและลูกสะใภ้แต่หัวใจของคนทั้งสองยังคงอยู่บนเส้นแบ่งนั้น พวกเขาจะรักษามันไว้ได้นานแค่ไหน เรื่องราวยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ เรื่องราวของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากมีท่านใดที่ดูจนจบ ช่วยคอมเมนต์ว่าดูจบแล้วให้หน่อยนะครับ ความสนใจเล็กๆ น้อยๆของทุกท่าน คือกำลังใจที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมจริงๆครับ การกดติดตามและกดถูกใจทั้งหมดเป็นบริการฟรี รบกวนด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวที่ดีกว่าเดิม ขอบคุณครับ